เพราะฉะนั้นบรรดาญาติโยมที่เกิดวันเสาร์ นะเชิญเจริญพรบูชานพเคราะห์ รอบสุดท้าย วันสุดท้ายในการสวดกำลังวัน ที่เกิดวันเสาร์ ลักษณะพระพุทธรูป ปางนี้อยู่ในอริยบทนั่งขัดสมาธิราบ ทรงหงายพระพักตร์ทั้งสองแบ วางซ้อนกันบนพระเกลา พระหัตถ์ขวาวางซ้อนพระหัตถ์ซ้ายมีพญานาคแผ่พังพาน คุมเบื้องพระเศียรเป็นบุญและเป็นอานิสงส์ของญาติโยมด้วย1 ปีมี365 วัน 12 เดือน เราผ่านไปแต่ละวันแต่ละวัน ชีวิตเราก็อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้เวลานี้ขณะนี้ และต่อไปในวันข้างหน้าเป็นการเพิ่มเติมเสริมบารมีของท่านนะบางท่านก็ได้นำไปท่องไปสวด ในช่วงพิธีตั้งแต่หัวค่ำบางท่านก็ได้นำไปก็เอาไปไว้ที่เดิมของทางวัดเล่มใหญ่ แต่เป็นเล่มเล็กที่แจกให้โยมก็เอาไปดูไปท่องไปสวดที่บ้านได้ นะเราก็มองไปตอนนี้ ญาติโยมได้ทำการ บูชานพเคราะห์ประจำวันเสาร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะท่านพราหมณ์บัณฑิตท่านก็จะได้ จุดธูปเทียน ตามกำลังวันเกิดของญาติโยม นะเราก็จะได้ มอบหน้าที่ให้พระคุณเจ้าท่านในอุโบสถนั้นทำการสวดเป็นตัดเสร็จต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์
ท่านที่เกิดวันเสาร์ มีกำลังวัน10สีที่เป็นมงคล ก็คือสีม่วง พระพุทธรูปประจำวันเกิดเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก ขอให้ท่านได้ตั้งใจ กล่าวคาถาสวดบูชาเทวดาสุวยุ ให้ว่า เทวดาเชิญเสด็จลงมา รักษาอายุข้าพเจ้า ได้10 ปี เวียนรอบในราศีเมษ